กลุ่มทรูชูภาพผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์และเทคคอมพานีนะคะที่รับผิดชอบต่อสังคม เผยโฉมยูนิฟอร์มดิจิทัลรักษ์โลกนะคะที่สะท้อนความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านชุดพนักงานที่ให้บริการลูกค้าในทรูช็อปด้วยแนวความคิดนะคะ From Waste to Wear รังสรรค์เสื้ออีโคแฟชั่นจากเส้นใยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม 100% ผลิตจากส่วนผสมอันลงตัวของพลาสติกรีไซเคิลและเส้นใยฝ้ายธรรมชาติ ที่เพิ่มความสบายในการสวมใส่นะคะดีไซน์เรียบง่ายเน้นคัตติ้งเนี้ยบและใส่ใจในทุกรายละเอียดนะคะ โดยดีไซเนอร์ชื่อดังคุณแบงค์-ปรีดากร เมธเกรียงชัยแห่ง RAMS The Professional Style Creative ไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ร้านทรูช็อปชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ นำโดยคุณโอลิเวอร์ กิติพงศ์วีระเตชะนะคะ หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบมจ.ทรูคอร์ปอเรชั่น พร้อมด้วยแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ เชอปาง BNK48 Presenter ทรู 5G ที่มาร่วมเปิดมุมมองเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ร่วมด้วยริวทาโร่ คุรุเบะนะคะ นักฟุตบอลจากสโมสรสุพรรณบุรี FC ที่มาร่วมเดินแบบพร้อมกับพนักงานทรูช็อปภายในงานนี้อีกด้วย
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่งาน First Digital Eco Uniform ของทาง True ค่ะ ซึ่งเป็นยูนิฟอร์มใหม่ที่ทาง True ได้ rebranding รวมถึงมีการ reshop ก็คือปรับปรุงช็อปให้ดูทันสมัยขึ้นน่าเข้าหามากขึ้น รวมถึงเป็น interaction experience interactive experience ให้กับแฟน เขาเรียกว่าผู้ใช้บริการทุกๆคน ลูกค้าทุกๆคนด้วยค่ะ ก็สามารถมาใช้ ที่ True ได้แล้วก็มา experience หรือว่าทดลองประสบการณ์ใหม่ๆ กับทาง True ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว badge AR badge เขาเรียกว่า AR badge ที่จะอยู่กับยูนิฟอร์มใหม่ของทาง True ด้วย ที่มีทั้งสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าอะไรต่างๆ เพิ่มเติมที่จะมีมาในอนาคตนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนดูเข้าถึงง่ายขึ้นด้วย พี่ๆทุกคนพนักงานทุกคนน่ารักมากๆเลย แล้วก็ตัวยูนิฟอร์มยังบอกถึง หน้าที่คือ role ของแต่ละคนด้วยไม่ว่าจะเป็นสีขาว แล้วก็สีดำจะเป็น technician ก็คือคนที่รู้เรื่องเทคโนโลยีมากขึ้น แล้วก็สามารถช่วยแนะนำเราได้ แล้วก็เป็นคนที่มีเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ก็จะเป็น manager ด้วยค่ะ ซึ่งเท่มาก ๆ เลยหนูชอบชุดเขามากเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าเขาจะขายแจ็คเก็ตแต่ว่าเขาเป็นของ manager นะ <laughs> อันนี้ก็เชอเป็นคนที่ชอบ reuse ของอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะใช้ขวดน้ำเอามาใช้ซ้ำตัวกล่องข้าวก็พยายามที่จะล้างแล้วก่อนเอาไปทิ้ง หรือว่าแยกขยะนะคะ ก็เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเราได้ในการที่จะช่วยทำให้คนที่แยกขยะแยกขยะได้ง่ายขึ้นเพราะเราทำคนละไม้คนละมือตอนที่เป็นชีวิตประจำวันของพวกเราคงจะง่ายกว่าการที่ไปรวมกันแล้วให้เขาไปแยกกันซะมากกว่า รวมถึงตัว พอแยกไปแล้วเนี่ยเราก็เอามาทำเป็นรีไซเคิลเป็น reuse ได้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อที่เขามารีไซเคิลจากขวดน้ำที่ไปผสมผ้าเป็นยูนิฟอร์มใหม่นี่ก็คือเป็น Eco Uniform ของทาง True แล้วก็โปรโตดิจิตอลก็คือเป็นตัวแบชที่ทำให้สามารถเล่นกับตัว AR app ของทาง True ได้ แล้วก็มีเขาออก กระป๋องน้ำเรียกกระป๋องน้ำใช่ไหมคะกระป๋องน้ำที่เป็นตัวอลูมิเนียมที่จะทำให้เอาไป reuse recycle ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ